สำหรับตบะ ที่จะยกขึ้น แสดงในที่นี้เป็นไปในความเพียร ความเพียรนี้เป็นคุณธรรมช่วยพยุงจิตใจ ใน การประกอบกิจตามหน้าที่มีให้ท้อแท้ กล่าวโดยลักษณะ เรื่องของความเพียรมีวิธีจะพึงพรรณนาได้หลายประการคือ หนึ่ง ทำจิตใจให้แกล้วกล้า สอง ทำให้อาจหาญอดทน สาม ทำให้มั่นคงมิท้อถอยในกิจการ สี่ ทำจิตใจมิให้ย่นย่อ ห้า ชักนำให้ประกอบกิจนั้นๆด้วยความบักบั่นและมีความก้าวหน้าไม่ท้อถอย หก ประคองมิให้ตกไปในความเกียจคร้าน อันนี้เป็นเบื้องต้นในเรื่องของความเพียรซึ่ง กล่าวได้คร่าวๆที่ตัดมาที่กล่าวมาหกประการด้วยกัน เมื่อพวกเรามีความเพียรคือตบะแล้วเมื่อเข้าอุดหนุนกิจการใดๆทั้งทางโลกและทางธรรม ย่อมย่อมทำให้กิจการนั้นๆเกิดแต่ความสุขความสำเร็จในชีวิต ไม่มีความล้มเหลว แต่เมื่อกล่าว ในเรื่องของความเพียร แบ่งย่นย่อด้วยการสองประการ ประการแรกคือเพียรละความชั่ว เรียกว่าปหานะ ประการที่สองเพียรทำความดีเรียกว่าการทำภาวนา ธรรมเราใด ปัญญาเห็นว่าเป็นอกุศล และควรละ ก็ ความเพียร ก็ควรละ สิ่งเหล่านั้นเสีย ทำเราทำเราใดเห็นว่าเป็นกุศลก็ควร หมั่นเร่งทำความเพียรสิ่งเหล่านั้น ความเพียรนั้นเมื่อก่ออยู่อย่างนี้ก็จะพบความแสงสว่าง ผ่านอุปสรรคต่างๆได้ เพราะเป็นธรรมดาที่กิจต่างๆจะต้องมีความเพียร ดังนั้นไม่งั้นก็จะพบความขัดข้องท้อถอยในการดำเนินชีวิตได้ ดังนั้นพวกเราจะต้องไม่ท้อถอยในการใช้ปัญญาพิจารณา หาเครื่องอุบายแก้ไขความขัดข้องในชีวิตที่กำลังเผชิญอยู่ในทุกๆวันนี้ พวกเราจะต้องผูกฉันทะความพอใจไม่ทอดทิ้ง ไม่ทำให้จิตฟุ้งซ่าน เพราะเกิดจากอุปสรรคต่างๆเมื่อร่วงความขัดข้องไปได้ครั้งหนึ่งแล้วแม้จะเกิดครั้งต่อไปพวกเราก็สามารถ ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆโดยไม่ย่นท้อโดยใช้ความเพียรคือตบะนี่แหละเข้ามาต่อสู้ต่อกรกับ สิ่งอุปสรรคเหล่านั้น เมื่อสำเร็จแล้วก็ได้ชื่อว่าพวกเราเกิดความเพียรมีปัญญา เป็นเบื้องต้นย่อมเข้าใจในเหตุและผล รู้จักแก้ไขอุบายแก้ไขความขัดข้องความบักบั่น ทำให้เหตุการณ์ต่างๆเกิดผลสำเร็จแก่ตนเองรวมถึงครอบครัวและประชาชน รวมถึงสังคมและประเทศชาติ มีนิทานบท เรื่องหนึ่งที่จะได้ยกขึ้น ได้แสดงในวันนี้ก็คือว่า ในอดีตกาลหัวหน้าพ่อค้าเกวียนคนหนึ่ง นำหมู่พ่อค้าเกวียนจำนวนห้าร้อยเล่ม เดินทางผ่านทุ่งทรายอันเป็นที่แห้งแล้ง เขาเดินทางผิดนะ เดินทางผิดน้ำที่บรรทุกมาก็หมด พอเดินต่อไป เรื่อยๆก็ไม่เจอหนทางออกสักที นะอากาศก็ร้อนเวลาพบค่ำต่างๆสิ่งที่ ทะเบียนต่างๆก็เริ่มล่อยหลอลงไปทุกที แต่หัวหน้าผู้ ผู้เป็นผู้นำทางก็คิดว่า เรา ถ้ารักความเพียรหรือความพยายามหรือความอดทนเสีย ก็จะเกิดความพินาศกันหมดคืออาจจะต้องตาย นะ ต้องตาย ในการในกลางทะเลทรายนี้ หัวหน้า หัวหน้าผู้นำทางก็ได้ออกเที่ยวหาตรวจดู ก็เห็นกอหญ้ากอหนึ่ง จึงสันนิษฐานว่ากอหญ้านี้ ชรอยจะต้องมี นะ มีน้ำนะมีน้ำอยู่ใต้กอหญ้าเพราะทำให้ ต้นกอหญ้านี้สามารถเจริญเติบโตขึ้นได้ จึงให้สั่งถึงจึงสั่งให้ลูกลูกน้อง เอาจอบมาขุด ลงในตรงที่นั้น พอขุดลงได้สักสิบศอก จอบก็กระทบกับศิลา ก็คือหิน ลูกน้องก็พากันถดถอยไม่พยายามต่อไปอีก หัวหน้าเกวียน ก็ยังหวังว่า ถ้าขุดต่อไปเรื่อยๆมันจะต้องมีน้ำ น้ำจะต้องอยู่ใต้ก้อนหินก้อนนี้เป็นแน่แท้ ก็จึงเยี่ยหูฟังว่าได้ยินเสียงกระแสน้ำนะอยู่ข้างล่าง ก็บอกให้ลูกน้องคนหนึ่งว่า หากเจ้าท้อถอยเสียพวกเราจะต้องตายกันหมดนะ พวก ถ้าเจ้าไม่ขุดลงไปอีกนะพวกเราก็จะขาดน้ำ จะต้องตายกันเป็นแน่แท้ หัวหน้าก็สั่งให้ลูกน้องเอาเอาค้อนนะทุบทุบลงไปที่หินนะ เพื่อให้ สามารถที่จะขุดลงต่อไปได้ เมื่อลูกน้องทำตาม ที่เจ้านายสั่งแล้วนะ เขาก็ทุบลงไปที่หิน พอพอหินแตกปุ๊บ ลงไป กระแสน้ำที่อยู่ใต้หินนั้นก็ พุ่งออกมาเลยอันนี้ พอหินแตกปุ๊บ น้ำก็พุ่งออกมาเลย นี้ ทำให้พวก เรานะ ก็สามารถที่จะ รอดพ้น ความตายไปได้อันนี้ก็เป็น ความเพียรอย่างหนึ่งนะ ความเพียรต่างๆบางครั้งก็ต้องใช้ คนอื่นเป็นแรงผลักดันเช่นเดียวกันบาง บางคนท้อถอย แต่ไม่มีกำลังใจ ไม่มีหัวหน้า ไม่มีคนรอบข้างที่จะคอย กระตุ้นให้พวกเราเกิดความฮึกเหิมขึ้นมาได้ นะบางคนเป็นโรคซึมเศร้าทุกวันนี้ โรคซึมเศร้าก็เป็นสิ่งที่น่ากลัว ฆ่าตัวตายก็เยอะนะครับเพราะว่า ไม่มีคนรอบข้างที่จะคอย ฮะคอยกระตุ้นคอยปลอบใจ นะในการดำเนินชีวิตบางคนท้อแท้ในช่วงเศรษฐกิจไม่ดี มีหนี้สิน มีหนี้สินมีภาระที่ต้องดูแลก็ไม่สามารถที่จะพ้นก้าวผ่านไปได้ก็เกิดความท้อแท้ไม่อดทน เข้าอุปสรรคสิ่งเหล่านี้ไปได้ก็ทำให้ ฆ่าตัวตายไป ดังนั้นแล้วพวกเรา นะจะต้องมีความเพียรความพยายามอย่าท้อแท้ ในการดำเนินชีวิตนะ จะต้องใช้สติปัญญานะ อาตมาเชื่อว่า นะถ้าเรามีความเพียรความพยายาม สิ่งดีๆก็จะเกิดกับชีวิตพวกของพวกเราท่านสาธุชนทั้งหลาย นะ ถ้ามีปัญหาสิ่งใดถ้าเรา สามารถที่จะ ปรึกษากับคนรอบข้างนะอย่าเก็บไว้คนเดียว เพื่อจะเข้าวัดมาฟังธรรมทำให้เกิดจิตใจ อารมณ์ต่างๆให้อ่อนลง ความขุ่นมัวที่อยู่ในจิตใจก็จะลดน้อยถอยลงไป ดังนั้นปัญญาและความเพียร ที่จะทำให้เกิดความบริสุทธิ์ได้ สิ่งสำคัญก็ต้องมีสติกำกับอยู่ด้วย ถ้าไม่เช่นนั้น จะได้ความเพียร ไปในทางที่ผิด จะทำให้จิตใจฟุ้งซ่าน เพราะขัดข้องในการกระทำและความคิด ดังนั้นก็ต้องมีสติ สติ สมาธิเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ใช่ใช้ความเพียรบกบากบั่นไปอย่างเดียว นะหลับหูหลับตาทำนะไม่มีสติ อาจจะไม่เกิดความ สำเร็จ หรือเกิด ความ อุปสรรคต่างๆก็จะไม่เกิดความสำเร็จลงได้ถ้า ไม่ใช้สติในการคิดใคร่ครวญว่าสิ่งที่เราทำนั้นมัน สามารถหาทางออกให้กับชีวิตกับเราได้หรือไม่ เพราะบางทีเราทำไปได้เกิดความทะยานอยาก นะ นะเรา ทำไปด้วยความทะยานอยากในอารมณ์ความรักความพอใจความใคร่ต่างๆ ดังนั้น วันนี้พวกเราท่านทั้งหลาย ได้มาฟังธรรม วันนี้ก็เกิด ชื่อว่าเป็นความเพียรสิ่งหนึ่งที่ สามารถทำ เหมือนจะทำได้ได้ง่ายแต่ว่า ทุกวันนี้ทุกเรามีภาระบางคนมีภาระเรื่องการงาน มีโอกาสที่จะมาฟังธรรมนี่น้อยมาก นะ โดยเฉพาะวันธรรมดานี้ก็ น้อยถ้าไม่ใช่วันสำคัญต่างๆจะใช้ความเพียร ตื่นแต่เช้านะมาใส่บาตรมาทำบุญ มาฟังธรรมนี้ก็ เป็นสิ่งที่ ถือว่ายาก ดังนั้นพวกเรา จะต้อง อย่าละทิ้งตรงนี้ไป พยายามทำให้ต่อเนื่อง นะบางคน ทำชั่วครั้งชั่วคราว มันไม่เกิดความต่อเนื่อง ดังนั้นแล้วพวกเราจะต้อง ทำความเพียรคือทำหมั่นทำความดี ไม่ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาฟังธรรมก็ได้ มาถวายของพระ หรือว่าถ้าไม่มีเวลามาก็ช่วงเช้า ใส่บาตรนะ หรือว่าถ้าไม่มีเวลาจริงอยู่บ้านสวดมนต์ไหว้พระ